สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม
เกมอะไรครับ
นั่นไม่ใช่โรบอกแอนของฉัน แล้วเราไปเล่นกันเลย เข้าไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คผู้เข้าหอ เล่นคนเดียวค่ะ
เขาชื่อว่าอะไรครับสวัสดี
สวัสดี อยู่ อืม มีตา มีตา โอเค ไหนดูบัตรสิ โอเค ยังไม่หมดอายุ คุณโรเบิร์ตฟามิงโก
ใช่ครับ
อยู่ชั้นไหนคะ
อันนี้ใช้หนึ่งศูนย์สามเลยครับ
ใช่ใช่ อยู่ชั้นไหนคะ
หนึ่งศูนย์สามครับ
โอเค หนึ่งศูนย์สามตึ๊บโอเคโรเบิร์ตฟามิงโก หัวร้าน
อืม ใส่หมวกอยู่
โอเค สวมหมวกเสมอ หัวล้านสวมหมวกเสมอ ใส่ชุดหลวม
อืม ตรวจสอบได้ไหมครับ
รอยยิ้มแย่มาก ถูกต้องเลยค่ะ
อ่า
ตาเขาไม่เท่ากันนะไม่รู้ว่าเขาเกิดมายังไงตาไม่เท่ากัน แลบลิ้นขนาดใหญ่
แย่
เออ โอเค รูปลักษณ์ถูก รหัส สามสามเก้าสามหนึ่ง สามสามเก้าสามหนึ่งสามสามเก้าสามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์โอเค
ก็
ถูกต้องนะคะ รหัสถูกต้อง คำกรอกเข้าวันนี้ โอเค คุณมีนะคะ
ครับ
อยู่ในรายชื่อของเอ้ยไม่ใช่แอดมินเออ แต่เราจะโทรถามห้องก่อนนะคะ
อ่าทำไมต้องโทรถามอ่ะ
ก็ถ้าเราไม่โทรถามเนี่ยอยู่ๆอ่ะเขาอยู่กันสองคนอ่ะ แต่เราตรวจผิดอ่ะเขาเข้าไปฆ่าคนได้นะ
โอ้โห แต่เราไม่ใช่ doppelganger นะ
จริงหรือเปล่าลองโทรถามก่อน ไปโทรถามกันเลย เอ๊ะ มามา ดูใหม่ดิดูใหม่ ศูนย์เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันเออ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามคันนี้
แอปนี้
ถูกต้องกันเถอะ อย่าบอกนะเขาอยู่คนเดียว เขาอยู่สองคนอย่าบอกนะเขาออกไปทุกคนเลยดูดิใช่เขาออกไปสองคนเลย ดีเนสประจำวันกับ อันเบิร์ตฟามิงโกอยู่ห้องเดียวกันแล้วเขาอยู่ในรายชื่อแปลว่าเขาออกไปข้างนอก
อ๋อแล้วแล้วแล้วผมจะเข้าได้ยังครับ
อืม เออก็ถูกหมดอะมันถูกอะ
อืมแล้วให้เข้าได้ยังล่ะครับ
เออ ได้ค่ะ
อืมโอเค ผมเปิด
ล็อกประตูด้วย
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีค่ะ อยู่ในรายชื่อโอเค โรบอก ฮะ
ใช่ฉันชื่อโรบอก
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โรบอก
ใช่ครับฉันชื่อโรบอทครับ
ฉันอยู่ โล ไม่ใช่โรบอก โรบอก
มันออกเสียงว่าโรบอกค่ะ
อยู่ในอยู่ในชั้นไหนคะ
เออศูนย์สามศูนย์สองจ้า
โอเค เสียงแปลกๆนะ สามฉุนฉางนะ
ใช่จ้า
ลองเธอถามก่อน
ไม่ต้องโทรก็ได้มั้ง
ฮะ หมายเลขหนึ่งเฉยๆเหรอ
ใช่จ้าฉันไม่ได้หนึ่งจ้า
วันหมดอายุคุณล่ะ คุณแปลกๆนะ
ไม่แปลกหรอก
แปลกๆนะคุณน่ะ
ไม่แปลก ฉันพักอาศัยอยู่ที่นี่
จริงหรือ
ใช่จ้า
ไหนดูดิ สวมหมวกเสมือ ยิ้มแจ็คเก็ตสีดำอืม
ใช่จ้า
รูปลักษณ์คุณถูก
ใช่จ้า
รหัสคุณถูก
ใช่จ้า
มีรายชื่อ คำขอเข้ามี
ก็ถูกทุกอย่างไงจ้า
โทรถามก่อน
ไม่ต้องโทรหรอก
ศูนย์สามศูนย์สาม สองโอเคโทรดีกว่า อยาก
มีคนรับไหมครับ
ไหนดูดิคนที่อยู่ข้างๆโอเค อ๋อเข้าไปด้วย
ใช
โอ้เหมือนกับคนที่แล้วเลย่
่ ใช ถูกต้องเลย
อืม
นะเขาเข้าไปแล้วนะ
โอเค โอเคเข้าไปได้ค่ะ
เย้เข้ามาแล้ว
แต่อย่าไปกินคนนะ
ไม่ใช่ doppelganger นะ
ปิดก่อน
โอ้โหหวัดดีหวัดดี
อ่ะ เออสวัสดีดีดีค่ะค่ะค่ะ เออหน้าคุณแปลกๆนะ
ลุงลุงมาหาหลานจ้ะลุงมาหาหลานอยู่นะในอพาร์ตเมนต์นี้
หลานเข้าไปแล้วค่ะแต่ลุงไม่ใช่อะค่ะลุงไป doppelganger ค่ะ
ลุงไม่ใช่ doppelganger
รูปลักษณ์คุณผิดค่ะ
ลุงไม่ผิดฮะ
ผิด
ฉันดูเหมือนอะไรนะ ไม่ทันเลยอ่ะไม่ทันเลยอ่ะ
ฉันว่านะคุณจะผิดปกติเพราะว่ามีใบประกาศจับ doppelganger หน้าตาแบบนี้อยู่
อืม
ฉันไปกันดีกว่า
ได้ ว้าย
หนึ่งหนึ่งแปดแปดขอโทษ
คุณทำอะไรอ่ะหนูหนูทำอะไรกับลุงเนี่ยฮะ
สวัสดีคุณได้ติดต่อ
เปิดประตูให้ลุงหน่อยเด้ เปิดประตูให้ลุงหน่อย
ไม่อันนี้โดนกำจัดแล้ว
อ้า
ตอนคอตายแล้ว สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีพ่อหนู
ฉันยังสงสัยไอ้นี่อยู่เลยอ่ะไอ้ปลาหมึกที่คุณเลี้ยงไว้บนหัว มันไม่เกาะกินสมองคุณไปแล้วเลย
โอ้มันคือหมวกค่ะมันคือหมวกหมวกที่เมืองปลาหมึก
ช่างไฟฟ้าใช่ไหม
ไอ้จ้าไฟฟ้า
อยู่ชั้นไหนครับ
หนึ่งศูนย์สองจ้ะ
โอเค หนึ่งศูนย์สอง โอเค ชาวนาส้มคุณแปลกนะ
ไม่แปลกหรอก
เขาบอกว่าช่างไฟฟ้า แต่ในลิสต์บอกว่าชาวนาสีส้ม คุณนี่แปลก
ฉันไม่แปลกหรอกฉันมาซ่อมไฟ
โอเค กรอกคำเข้าผิด
มันอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดก็ได้แม่หนูเอ้ย
ไม่จริงอ่ะ โอเค เออเออเออ หนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่งเจ็ดสามหก หนึ่งเจ็ดสามหกสี่เก้าหกสองสอง
ใช่จ้า
สี่เก้าหกสองสองอืม จะถามอะไรกับคุณ
อืม
อยู่ในรายชื่อของวันนี้
ใช่จ้าฉันอยู่ในรายชื่อของวันนี้
ไหนดูดิ ไม่มีนะ
นี้ ฉันอยู่ในรายชื่อของวันนี้นะจ๊ะ
ไม่ รหัสถูกรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ สวมหมวกปลาหมึกอยู่ชิเหมอผมสีดำใส่แว่นกันแดดใส่เสื้อสีดำหน้าตรง
อ๋อฮะ
ก็ถูกนะจะตัดสินคนนี้ยังไงโทรไปถามที่ห้อง
ไม่ต้องโทรหรอก ไม่ต้องโทรก็ได้
ต้องโทรค่ะ
ทำไมต้องโทรตลอดเลยล่ะ ฉันมาทุกวันนะจำฉันไม่ได้หรอ
อ่ะฮะกำลังพูดอยู่ โอเคฟรานซิสฟรานซิส ฟรานซิส โอเคคุณเป็นตัวปลอมจ้ะ
อ่า อะไรนะ
ไหนลองโทรไปใหม่ดิฉันจะโทรไปใหม่นะคะ
ฉันตัวจริงนะ
ก็ ในห้องเขาพูดอยู่อะ ไหนดูสิ ไฟที่ใครมาติดเนี่ย
ฉันเอง
ไม่จริง
ใช่ฉันเอง
ไม่ ไหนดูดิเอ้ยเขาไม่ตอบว่ะ อะไรวะไม่อยู่สองคนเลยเหรอเออจริงจริงจริง ไม่อยู่แค่คนเดียวนะฟูฟานซิส
อือหือ
ฉันเดาออกแล้ว คุณน่ะอยู่ตัวจริงอ่ะอยู่ข้างบน
อืม
ส่วนคุณน่ะเป็นตัวปลอม
ฉันไม่ใช่ doppelganger นะ อ่า อย่าทำอย่างนั้น อ่า
ฉันไม่สนค่ะ แต่อันตะกี้คุณไอ้นี่แล้วนะคะมีคนโทรมาฟันซิไม่อยู่ก็ถูกนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโดนกำจัดเรียบร้อยแล้ว
ที่มาตัก